เหงือกร่นเกิดจากอะไรแล้วแก้ยังไงวันนี้ไปฟังคำตอบจากพี่หมอเสียกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้นะครับก็มาพบกับพี่หมอเสียอีกครั้งหนึ่งมีคำถามจากทางบ้านมาถามพี่หมอโชคซึ่งพี่หมอโชคคิดว่าถามพี่หมอเสียเนี่ยน่าจะกระจ่างกว่าก็คือปัญหาเกี่ยวกับโรคเหงือกครับ โรคเหงือกคือมีถามว่าเหงือกร่นเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วแบบแก้ไขยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้เชิญพี่หมอเสียมาตอบคำถามกันนะดีไหมครับ
ครับ ก็สาเหตุของการเกิดเหงือกร่นเนี่ยมีมีอยู่หลายอย่าง ก็คืออาจจะเป็นโรคเหงือก อาจจะแปรงฟันผิดวิธี หรือว่าอาอาจจะมีตำแหน่งฟันที่ผิดปกติไปนะครับ แต่ในในวันนี้เราจะมาโฟกัสเฉพาะในส่วนของสาเหตุจากการแปรงฟันผิดวิธี และการเลือกแปรงสีฟันที่ผิดวิธี
อ่าพูดง่ายๆคือสาเหตุมันมีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นโรคเหงือก หรือว่ารูปร่างฟันที่ไม่ดีใช่ไหมเมื่อกี้หมอเสียว่า
ตำแหน่งฟันที่ไม่ดี
อ่าแต่วันนี้เราสโคปเกี่ยวกับการแปรงฟันใช่ไหมเพราะว่าคนไข้จะได้ดูแลตัวเองได้ดีขึ้นอ่าว่ามาเลยครับหมอเสีย
ใช่ ก็คือ
การแปรงฟันที่ผิดวิธีเนี่ยก่อให้เกิดโรคเหงือกได้อย่างไรเหงือกร่นได้อย่างไรอ่า
เหงือกร่นได้อย่างไร ก็คือการแปรงฟันที่ผิดวิธีเนี่ยมันจะไปทำอันตรายต่อตัวเหงือก ก็คือจริงๆแล้วอ่ะแปรงสีฟันเนี่ยที่เราใช้อ่ะมันจะถูกออกแบบให้เราแปรงแบบขยับฟัน
ฮะ อ๋ออย่างนี้
นะครับ ใช่
อ่าเดี๋ยว
แต่ว่าวิธีการแปรงฟันที่ง่ายที่คนไข้มักจะทำผิด หรือว่าคนโดยทั่วๆไปมักจะทำผิดก็คือการแปรงในแนวนอนแบบนี้
อย่างนี้เลยอ่า
ใช่ เน้นแปรงเน้นแรงเน้นให้รู้สึกแบบเจ็บๆเหงือกนิดๆ
สะใจ
ใช่แบบนี้จะทำให้เกิดเหงือกร่นได้
คิด คิดว่าการแปรงฟันคือการขัดฟัน
<laughs> ใช่
ซึ่งซึ่งซึ่งมันแรงแรงก็สะอาดอะแต่มันแรงเกินไปใช่ไหมอ๋อ
ใช่ มัน คนไข้ในกลุ่มนี้จะแบบฟันสะอาดมาก
อ่า
แต่ว่าเหงือกร่นทั้งแถบเลย
โอ้ยน่ากลัวมากๆเลยอ่าฮะ
ครับ
สะอาดเกินไป
ครับ กับอีกสาเหตุหนึ่งก็คือการใช้แปรงสีฟันเนาะ
อ่า
เรามาดูในเรื่องของการเลือกแปรงสีฟัน
ก็คือเลือกแปรงไม่เหมาะกับเรา
ใช่
อ่าเอางี้
ก็คือ
มีก็ก็เกี่ยวกับการแปรงฟันมีสองอย่างคือแปรงผิดวิธีกับเลือกแปรงผิดวิธีเลือกแปรงผิดจะผิดผิดไม่เหมาะกับเรา
ใช่ ใช่
นี่เอาเอาที่หัวข้อแปรงเลือกแปรงไม่เหมาะกับเราก่อนเนาะ
โอเค เลือกแปรงไม่เหมาะกับเราก็คือว่า อ่า เราเลือกขนแปรงที่แข็งเกินไปครับในปัจจุบันในท้องตลาดเนี่ย
อ๋อ
ขนาด อ่า ความแข็งของขนแปรงเนี่ยที่แนะนำก็คือขนแปรงแบบซอฟต์หรือว่าแบบนุ่ม
อ่า
เราจะไม่แนะนำให้ใช้แบบนุ่มพิเศษ อ่า กรณีของนุ่มพิเศษเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่คนไข้มีการผ่าตัด
แสดงว่าขนแปรง
ในช่องปาก
แปรงสีฟันเนี่ยมีขนแปรงไม่ว่าจะเป็น hard medium soft extra soft เนี่ยควรเลือกให้เหมาะกับตัวเองพี่หมอเซียแนะนำแบบไหนดีครับถ้า
ใช่ ใช่ แบบซอฟต์ครับ
ก็คือปัจจุบันเนี่ยเลือกแบบ soft ก็พอ
ใช่ครับ
ไม่ต้องแบบ medium ไม่ต้อง hard
มีเดียมจะแข็งเกินไป อ่า เราใช้วิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีเนี่ย
อืม
ไม่จำเป็นต้องใช้ขนแปรงแข็งเลย
พูดง่ายๆคือ วิธีการเดี๋ยวพี่หมอเทียจะบอกให้ว่าวิธีการที่เหมาะกับ soft คืออะไรเพื่อให้เหงือกมันเราไม่ร่น
ใช่ครับ
อ่าแปรงฟันไม่ใช่ขัดฟันนะจ๊ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาเพราะฉะนั้นพูดไงแต่ extra soft หรือว่า soft เอ่อหรือว่าเอ่อ extra soft ใช่ไหมไอ้นุ่มพิเศษที่หมอเสียบอกว่ามันอ่อนไปหรือยังไงครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช้ในช่วงที่เราผ่าตัดเอาดีกว่าเช่นเราปลูกเหงือกหรือเรามีการผ่าตัดในช่องปากแบบนี้ดีกว่า
อ๋อ เพราะว่าขนแปรงที่นุ่มเกินไปนี่ก็
ก็แปรงไม่ออกเหมือนกัน
แปรงไม่ค่อยสะอาด
ใช่
อ่าก็คือพอเหมาะพอเจาะนี่ก็คือ soft ก็พอ
ใช่ครับ
แล้วก็เลือกวิธีการที่มันเหมาะกับแปรงใช่ไหม extra soft จะนุ่มไป
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าที่พี่หมอโชคเห็นในในอินเทอร์เน็ตที่แบบว่ามีขนแปรงนุ่มพิเศษขนแบบละเอียดมากๆนุ่มสุดๆเลยอย่างนั้นแปลว่ามันก็อาจจะแปรงแล้วไม่ค่อยสะอาดอย่างนั้นหรือเปล่าคราบพลักอาจจะออกไม่หมดอย่างนั้นป่ะครับ
ใช่บางทีตัวพลักมันเหนียวมาก ถ้าเกิดเราแปรงฟันได้ไม่สะอาดตั้งแต่ครั้งก่อนหน้านั้น พวกนี้มันติดเหนียวมาก
อ่า
เวลาเราแปรงแบบนิ่มมาก
อ่า
บางทีแปรงแล้วมันยังคงเป็นเหลือเป็นคราบเป็นผิว
อ๋อก็ก็ก็ไม่ค่อยสะอาดนะอ่าก็อาจจะเหมาะพูดง่ายคือเอาอย่าแข็งไปเอา soft ก็พอ
ใช่
พี่หมอเซียแนะนำว่าเป็น soft นะครับใช่ไหม
ครับ แต่ในบางครั้งก็คือว่าถ้าถ้าเรามีเหงือกที่บางมาก
อ่า
หมอโชคเหงือกบางมาก เวลาแปรงแม้จะใช้ soft ก็ยังเจ็บอยู่ แม้จะใช้ soft ก็ยัง
อ่าฮะ
กลุ่มนี้ก็จะต้องใช้ extra soft เหมือนกัน
ซึ่งจริงๆขนแปรงกับสภาวะเหงือกของเราเนี่ยเราควรจะไปปรึกษาหมอ
ใช่
ดูแลเราว่าเราเนี่ยเหมาะกับขนแปรงขนแปรงแบบ soft หรือ extra soft ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นขนแปรงแบบ extra soft เนี่ยอาจจะต้องแปรงแบบ
ใช่ เราต้องมาเน้นเรื่องอ่า
มาเน้นหน่อย
ใช่ จำจำนวนครั้งในการแปรงต่อตำแหน่งมากขึ้น
อ๋อ
อาจจะต้องย้ำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงคนทั่วทั่วไปเหงือกปกติ
แนะนำให้ใช้
อ่า
soft ดีกว่า
แนะนำใช้ soft พอไม่ต้อง medium นะ medium นี่แปรงสะอาดแต่แต่เหงือกกระเจิง
medium นี่ ใช่ หาซื้อยากแล้วผมว่าส่วนใหญ่จะเป็นแปรงสีฟันแจกฟรีแล้วครับ
อ่า <laughs> ครับอ่ะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าคนบางคนเหงือกบางมากนี่อาจจะต้องมาพบคุณหมอ
ครับ
ว่าแนะนำการแปรงพิเศษยังไงใช่ไหมครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเหงือกเราบางพิเศษไหม
ใช่ ใช่ ในกรณีนี้ผมแนะนำให้เราว่าจะต้องไปเจอคุณหมอ
คุณหมอ
ดีกว่าใช่
อ่าอย่าคิดเอาเองว่าเหงือกชั้นบางหรือเหงือกชั้นหนาเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนเหมาะกับแปรงทุกแบบถูกไหมครับอ่าบางคนก็อาจจะเหมาะกับ
ใช่ ใช่ครับ
Extra Soft ก็ได้ไปเจอคุณหมอก่อนว่าเราเหงือกร่นง่ายหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่เราเหมาะกับแปรงสีฟันแบบไหน แล้วก็เราเคยใช้แปรงสีฟันแบบ soft แล้ว แต่ว่ายังมีเหงือกร่นอยู่ คุณหมอแนะนำแบบไหน
อ่านี่ก็อาจจะต้องแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่าวิธีเลือกแปรงหนึ่งแล้วโหวิธีเลือกแปรงยังยาวขนาดนี้ทีนี้เดี๋ยวมาเจาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือวิธีการแปรงยังไงไม่ให้เหงือกร่นดีกว่าดีไหม
ใช่ ใช่ ดีครับ
ได้ครับเชิญเลยหมอเสียเลยครับ
โอเค ในส่วนของวิธีการแปรงนะครับ ตัวยาสีฟันนะครับ ถ้าเราโตในลักษณะอายุมากกว่าหกขวบแล้วเราจะใช้ยาสีฟันเต็มแปรงตรงนี้นะครับ เริ่มแปรงจากด้านบนก่อนของตัวฟันนะครับ วิธีการต่อไปก็คือเราจะเอียงขนแปรงนะครับ สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วกดลงไปนิดหน่อย ขยับ เล็กน้อยแล้วก็ปัดขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการก็คือว่าถ้าเรากดเนี่ยขนแปรงมันจะเข้าตรงซอกตรงนี้ครับ พอมันเข้าตรงซอกตรงนี้เพื่อจะทำให้มันทำความสะอาดบริเวณตรงซอกตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับ อ่าทีนี้เวลาในการแปรงเนี่ย
ตรงนี้นะตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ฮะ
ใช่ ตรงนี้ตรงซอก
อ่าอ่า มันจะผ่านซอกนี้มา
ใช่ตรงนี้
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนไข้ส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเราแปรงเนี่ยเราแปรงเฉพาะฟันเราไม่ต้องไปแปรงที่เหงือกนี่เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ วิธีการก็คือว่าเราจะแปรงจากตัวเหงือกมาอย่างนี้เลยครับ แล้วเราก็ไล่มาเรื่อยๆครับ
อืม
โอเค ถ้าเรามีการใช้ข้อมือที่ดีขึ้นนะครับ เราจะเอียง สี่สิบห้า องศากดเข้าไปที่ตัวฟันและขยับเล็กน้อย เราจะไม่ได้ขยับเยอะขนาดนี้ ถ้าขยับเยอะขนาดนี้จะเริ่มเป็นแปรงฟันผิดวิธีแล้วนะครับ เราทำแค่นี้ ใช้ลักษณะเหมือนการสั่นเล็กๆ ในการแปรงทำความสะอาดนะครับทั้งด้านใน
ขยับสั้นๆ
ใช่ ทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ แล้วเราก็จะปัดอย่างนี้ตามมา
อืม
วิธีการแปรงฟันที่ผิดที่มักจะเจอบ่อยก็คือการแปรงแบบนี้ครับ แปรงเน้นเอาแรงเน้นเอายาวๆอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยจะแปรงง่าย แต่ว่าจะทำให้คอฟันเนี่ยสึกแล้วก็เหงือกอ่ะ ถ้าเกิดมันบางมันจะร่นหมดเลยทั้งแถบนะครับ
อ๋อ นี่ก็คือเหงือกร่น
ใช่
โห การแปรงฟันที่ผิดวิธีนี่คือหนักมากเนาะ แล้วก็พี่หมอเซียแนะนำสิ่งที่แปรงวิธีการแปรงที่ถูกแล้ว ทีนี้ถ้าบางคนเป็นแล้ว จะแก้ยังไงดีครับพี่หมอเซียคือฉันอาจจะแปรงผิดไปแล้วอ่ะ
อือฮึ
ผิดไปแล้ว แก้ยังไงดี แก้ยังไงดี
ก็ถ้าผิดไปแล้ว แล้วมีการร่นของเหงือกที่ไม่รุนแรงมากพวกนี้เราอาจจะติดตามคอยดูอาการไปเรื่อยๆ
อ่า
แล้วก็มานัดขูดหินปูน check up อยู่ตลอดเปลี่ยนวิธีการแปรงฟันก็จะหายแหละ
อ่า อ่าฮะ
หรือว่าก็จะคงสภาพการร่นอยู่เพียงเท่านั้น
อ่าฮะ
ครับอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันร่นมากแล้ว แล้วเกิดอาการเสียวฟันแล้วหรือว่าเริ่มมีแปรงฟันเจ็บแล้ว
อ่า
พวกนี้อาจจะต้องใช้วิธีการปลูกเหงือกเข้าช่วย
อ่าฮะ
ครับผม
อ๋อ
ซึ่งอ่าพวกนี้อาจจะต้องในกรณีที่เราแปรงฟันผิดวิธีเนี่ยมักจะตามมาด้วยลักษณะคอฟันสึก
อ่าฮะ
ฟันเป็นร่อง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 พวกนี้อาจจะต้องอุดฟันร่วมกับการปลูกเหงือกหรืออุดฟันอย่างเดียวแล้วหายก็เป็นได้
อ่า อ่า
ครับ พวกนี้แนะนำให้มาพบกับทันตแพทย์ แล้วก็ทันตแพทย์จะให้คำแนะนำอีกทีหนึ่ง
อ๋อ พูดง่ายคือถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็อาจถ้าเป็นยังไม่เยอะนะครับก็เป็นไม่เยอะเยอะไม่เยอะนี่ไม่คิดเองไม่ใช่คิดเองนะ
ใช่ ใช่
คุณหมอบอกนะ
ใช่
ถ้าเป็นไม่เยอะก็อาจจะพอรับดูได้ ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไร แต่ว่าแก้เอาสาเหตุออก
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นเยอะนี่ก็ต้องแก้ ถ้าฟันสึกไปแล้วก็อุดฟัน
ใช่ครับ
ถ้าเหงือกร่นพอจะปลูกได้ก็ก็ปลูกเหงือกขึ้นมาอ๋อการปลูกเหงือกนี่ยากไหม
ปลูกเหงือก ใช่ ปลูกเหงือกก็ไม่ยาก แล้วก็ในวิธีการในปัจจุบันเนี่ยก็คืออุปกรณ์อะไรทุกอย่างจะเป็นเครื่องมือเล็กๆ แล้วก็การเอาชิ้นเนื้อมาปลูกเนี่ยเป็นชิ้นเนื้อเล็กๆ หรือถ้าในบางคนเรากลัวไม่อยากใช้ชิ้นเนื้อพวกนี้เราก็ใช้ชิ้นเนื้อเทียมได้
อ๋อ อ๋อแล้วครับโอ้โหเทคโนโลยีปลูกเหงือกที่อย่างรุ่นพี่หมอเรียนนี่คือน่ากลัวมาก
ครับ
อัตราความสำเร็จไม่เยอะแต่สมัยนี้นี่เทคโนโลยีมันไป
ใช่
advance ขึ้นก็อัตราความสำเร็จก็สูงขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
เจ็บตัวก็ไม่เยอะ
เจ็บตัวน้อยลง
อ่า นะครับ โอ้โห นอกจากสาเหตุรู้แล้วไม่เป็นแล้ว แก้ได้แล้ว สุดท้ายอยากให้พี่หมอเสียฝากถึงผู้ชมทางบ้านยังไงบ้างครับ
ก็แนะนำให้ไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพช่องปากเป็นประจำนะครับ
อ่า
โดยที่การไปตรวจเนี่ยก็ถ้าเราสงสัยเรื่องเหงือกร่นให้ถามคุณหมอก่อนว่าเราเป็นเหงือกร่นระดับไหน
อ่า
ระดับเล็กน้อยอ่ะเปลี่ยนวิธีการแปรงฟันตามที่แนะนำไปเนี่ยผมว่าเพียงพอแล้ว ถ้าเป็นเยอะขึ้นอาจจะต้องปลูกเหงือกโอเค เราอาจจะต้องไปเจอกับคุณหมอเฉพาะทาง เพื่อประเมินเรื่องว่าเราจะต้องอุดฟันร่วมกับการปลูกเหงือกเราปลูกเหงือกได้หรือไม่
อ่าฮะ
นะครับอันดับที่สามก็คือว่าการเลือกแปรงสีฟันที่ถูกต้องนะครับตามที่ได้แนะนำไปว่าให้เลือกขนแปรง soft ไว้ก่อน แต่ในบางกรณีเราอาจจะต้องมาใช้ super soft อันนี้ให้แนะนำให้ปรึกษากับคุณหมอประจำตัวของเรา
ครับ
ครับโอเคแล้วก็ผมแนะนำว่าการแปรงฟันที่ถูกวิธีอะครับสำคัญกว่าการความถี่ในการแปรงฟันอ่าในความหมายว่าวันหนึ่งเนี่ยคนไข้บางคนบอกผมว่าเนี่ยหมอผมแปรงฟันวันละสิบครั้งเลยนะโอเคการแปรงฟันวันละสิบครั้งเนี่ยไม่ได้ทำให้มันสะอาดมากขึ้นเท่ากับการแปรงฟันอย่างมีประสิทธิภาพเพียงสองครั้งต่อวัน
อ๋อ อ๋อ เหมือน เหมือนอย่างพี่หมอทำความสะอาดบ้าน
ใช่
ถูบ้านอาจจะไม่สะอาดเท่ากับคุณแม่ทำความสะอาด
ทำความสะอาดทีเดียว
ใช่ป่ะเพราะว่าเออเขาทำเนี้ยบกว่าเออใช่ใช่ใช่
ใช่เขาทำเนี้ยบกว่า ทำถูกวิธีมากกว่า
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือฝากถึงทุกคน อย่ากลัวหมอฟันมาหาว่าบางทีมาตรวจฟันแล้วก็มาถามว่า เออเหงือกเราเนี่ยร่นง่ายไหม แล้วเราเนี่ยเหมาะกับแปรงแบบไหน แปรงวิธีไหนน่าจะเป็นทางเลือกเพื่อป้องกันที่ดีกว่าถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับ ใครมีข้อสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ